สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ หลังจากที่เราไปทำบุญที่วัดหลวงปู่ใด เรามาจุดเช็คอินวัดป่าคำหัวช้าง ตรงนี้เป็นที่เช็คอินวัดป่าคำหัวช้างนะครับ เราก็มีโอกาสมา ขอพลังบารมี มาขอสิ่งที่ดี มาไกลนะครับ นี่หลวงปู่สนใจใครมาที่นี่แล้วก็ต้องมาขอนะครับ อยากหมดทุกข์เราก็อยากหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เพราะเสด็จอะไรก็ให้หาย อืม ครับ จากนี้เรา หลวงปู่เด้บูชาหลวงปู่เอานั่นไป เอาแบ่ง20ไปนั่นน่ะนี่เห็นบ่ได้เทศนั่นน่ะเขียนชื่อ พอเขียนชื่อแล้วก็หยอดเนี่ยในโลก นะครับ อันนี้ก็ นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดคำหัวช้างนะครับ เรามาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีหลวงปู่ทวดที่องค์ใหญ่ที่สุดนะครับใครผ่านไปผ่านมา ใครผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีนะครับ เราอธิษฐาน ผ่านไปผ่านมาเราไม่ได้แวะนะครับ ครั้งแรกที่ปู่สนชัยได้มาก็มาร่วมสร้างบารมีมาร่วมอธิษฐาน เลข6อันนี้เลข9 ก็เลข6กับเลข9เนี่ยคัน6เขาสิขีดไว้ทั้งหลังเนี่ย69 69นั่นแหละเลข6กับเลข9นั่น เลข6กับเลข9เลข6กับเลข9
ร้าน
ใครมาก็มาแวะนะครับเนี่ยตอนนี้ก็เราก็อยู่ที่ วัดคำหัวช้างนะครับ ใครยังไม่เห็นมาแวะได้เลยนะครับ ที่ เส้นทางอุดรขอนแก่นจะไปอุดรนะครับอันนี้วัดคำหัวช้างอยู่ติดถนน จะได้ดีมากกับรถแต่ นะครับ แล้วก็จะสร้างองค์ หลวงปู่ทวดนะครับ หลวงปู่ทวด วันนี้ อาจารย์สนชัยปู่สนชัยก็มีโอกาสนะครับ ได้มา เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปดู รอบๆนะครับ
คิดว่ามันสิหาหม่องตั้งหม่องไหน ร้านที่มันร้านน้อย อันนี้คือกันนี่คือกัน
ครับ นะครับ เราก็มาร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกัน
ไอ้ย่างไปนี่ละ
หลวงพ่อทันใจ เราไปทางนี้ เดี๋ยวเอารองเท้ามายายรองเท้ามาแล้วก็เดินไปทางนี้ ถือรองเท้ามา นี่ คณะสายบุญของเราก็มากันเยอะนะครับวันนี้ หลังจากที่เราไปทำบุญที่วัดหลวงปู่ใดมา เราก็มาแวะวัดคำหัวช้าง ร่วมสร้างองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ร่วมสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับ ก็สิ่งที่ท่านเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือทุกคน บวงสรวงเสร็จก็เอาช้างม้านะครับวัวควายมาถวาย นะครับ ก็เลยมีหุ่นหลายๆอย่าง นะครับอันนี้ก็จะเป็นคณะช้าง หลายเชือกด้วยกันนะครับ นี่นะครับช้างหลายเชือก นี่ ช้างหลายเชือกมากเลย นะครับ ใครเห็นคลิปนี้สาธุเอานะครับบุญบารมีที่เรา ได้มีโอกาสมาเห็น ได้มีโอกาสมาตอนนี้เราก็จะมาลอด งาช้าง นะครับ เราก็จะมารอดงาช้าง นี่นะครับ ช้างหลายเชือกนะครับที่อยู่ตรงนี้ นะขบวนช้างหลายเชือก นะ ข้างในนี้ท่านก็จะสร้าง หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุด นะครับ หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดพาท่านผู้ชมมาดูที่จะสร้าง ที่จะหล่อ นะครับ โน่น ตรงที่จะสร้างหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ท่านสร้างอยู่ด้านหลังเห็นไหมครับอยู่ด้านหลัง อันนี้ก็เป็นพิมพ์จะยกขึ้น นะครับพิมพ์จะยกขึ้นอันนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับโลหะทองสำริดนะครับ นี่นะครับ วัดป่าคำหัวช้างนะครับ อยู่ทางหน้านี่ก็แม่นว่าแม่นติ ห้องน้ำอยู่ทางหน้านี่ว่าแม่นติ เลี้ยวไปเห็นพูดมันไกลโพด พูดมันไกลมันไกล นี่นะครับ ก็จะสร้างเอาไว้เป็นพิมพ์นะครับอันนี้ก็เป็นพิมพ์หลวงปู่ทวด องค์ใหญ่ที่สุดนี่นะครับอยู่ด้านนี้ อยู่ตรงนั้นก็จะเป็นองค์ปู่พญานาค นะครับ องค์ปู่พญานาค โอ้มาทางในเห็น บริเวณด้านในเนี่ยมันก็กว้าง นะครับบริเวณด้านในเนี่ยกว้าง กว้างกว้างครับกว้างด้านใน นะครับ อยู่ด้านในกว้างมากเลยกว้างมากเลย โอ้เยอะเลยครับสร้างเยอะเลยอนุโมทนาสาธุเด้อ ใครได้ดูคลิปนี้นะครับเปิดดวงเปิดโชค นะครับเพราะว่า ปู่สนชัยอาจารย์สนชัยมาทำบุญวันนี้ก็เลยอยากจะมาสร้างบารมีก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคน เปิดดวงเปิดโชคนะครับ เปิดดวงเปิดโชคกับโขงช้างนะครับเต็มวัดเลย ก็มีผู้ที่ใจบุญผู้ที่มีใจศรัทธา มาร่วมสร้างนะครับ พายแก้วกระดิ่งทองโอ้โหพายแก้วกระดิ่งทอง นี่นะครับ เจ้าพายแก้วกระดิ่งทอง ครับ ขอให้ได้ไปลอดพายแก้วกระดิ่งทองเถอะ นะครับก็จะลอดท้องช้าง นี่นะครับ ไปลอดท้องช้าง ที่วัดป่าคำหัวช้าง ใหญ่แล้วก็ที่สุดเลย นี่นะครับ วัดป่าคำหัวช้างนะครับกล้องดูข้างหน้า อนุญาตลอดก่อนนะสาธุสาธุ โอ้โหสาธุสาธุสาธุ ลอดหนึ่ง แล้วมาลอดที่งา ลอดสอง ขอให้พญาช้างสารพายแก้วกระดิ่งทอง จงปัดเป่า สิ่งที่ไม่ดีให้หลุดพ้นจากชีวิต และ FC ทุกท่านทุกคนให้หลุดพ้นจากชีวิต สิ่งที่ไม่ดี อย่าตามล้างตามผาน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญณบัดนี้ณบัดดล โอเคนะครับขอบคุณนะครับ